สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มีโอกาสมาถ่ายคลิปให้ดู อีกนะคะ ก็จริงๆแล้ววันนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องด่วนอยู่2เรื่องนะคะสำหรับคนที่ถามเข้ามาเยอะมากที่จะบอกว่าจะใช้แบตเตอรี่แบงค์ ของโซเลิฟนะคะ หาซื้อได้ที่ไหนเห็นจะบอกว่าเป็นของเพื่อนขายอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะดูน่าเชื่อถือแล้วก็น่าไว้ใจอะไรเงี้ยก็เห็น inbox มาหลายคน แต่จิ๋วไม่มีเวลาที่จะตอบได้หมดทุกคนนะคะจิ๋วก็เลยรู้สึกว่าน่าจะทำคลิปออกมาเพื่อ มาบอกดีกว่าว่าเป็นร้านไหนนะคะ ซึ่งที่จิ๋วใช้เนี่ยจะเป็นของ โซเลิฟ ซึ่งเป็นแบตเตอรี่ที่เรียกได้ว่ามีความทนทาน แบบนี้อย่างจอร์จใช้เล่นเกมอย่างเงี้ย อันนี้ของจอร์จสีฟ้า แต่ว่าของจิ๋วจะสีเหลือง จริงๆจิ๋วเคยใช้สีชมพูไปอันหนึ่งแล้ว แล้วคราวนี้เนี่ย พี่สาวอยากได้ก็เลยให้ไป อย่างนี้นะคะ มันก็จะบางเห็นไหม ให้น้องดูหน่อยว่ามันบาง มันจะมีความเบาบางแล้วก็ชาร์จได้ก็ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ 8,000 มิลลิแอม
อ๋อนึกว่าราคา8,000
ไม่ใช่ ไม่ใช่ราคา 8,000 ราคานี้น่าจะอยู่ที่ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ น่าจะอยู่ที่ประมาณ 1,350 ซึ่งจริงๆบางทีอะของแบบ ไม่รู้ว่าได้มาตรฐานหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็แพงนะจิ๋วเคยซื้อเราเคยซื้อเท่าไหร่นะ 1,700 อะก็ไม่ค่อยทนเท่าไหร่ แต่เนี้ย 1,300 แล้วก็รู้สึกว่าค่อนข้างทน แล้วแกะของเขาออกมาให้หน่อยดิ แล้วอันเนี้ยมันเป็นอันที่แบบบางแล้วน่ารัก แล้วคือมีหลายสีมาก แล้วสีเขาจะออกเป็นแบบพาสเทล ที่ยังไม่ต้องเก๊ก <laughs> ไม่ต้องเก๊กสิคะ อันนี้ของเขาสีเหลือง ของจิ๋วสีเหลืองนะคะ ก็จะติดตัวการ์ตูนอะไรอย่างนี้ลงไปด้วยเพื่อความ น่ารักมากขึ้นนะคะ ส่วนตัวเนี้ย ไม่ได้ติดการ์ตูนก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็มีถ้าแบบเนี้ยเขาเรียกว่ารุ่น S1 ก็จะมีสีขาว สีชมพู สีฟ้า สีเหลืองแบบนี้ แล้วก็มีแบบ F1 ซึ่งชาร์จได้มากกว่า แต่ว่าถูกกว่าก็มี แต่นั้นก็เดี๋ยวค่อยไปหาดูใน IG นะคะ จิ๋วก็เลยเขียน IG มาให้ดู2 IG ด้วยกัน แล้วก็สำหรับใครที่แบบอยากสั่งเลยก็ไลน์ไปเลยแล้วกันนะคะ จิ๋วก็จะเขียนให้อย่างนี้ อันแรกนะคะ IG ของ ปามี่ก็คือเพื่อนจิ๋วอีกคนนึงนะคะ ที่จิ๋วชอบลงให้บ่อยๆ
จาดาดาดัมจาดัมจาดัมจาดาจาดา
ไม่ใช่ ไอ้บ้า <laughs> ปามี่ไม่ใช่พินนี่ดีดีช็อปนะคะ แล้วก็ไลน์ปามี่ดีดีแล้วอีกอันนึงเนี่ยเป็น IG จันตี้มาจินอันนี้จะขายแต่แบตเตอรี่แบงค์เลย แล้วก็ไลน์เจเรมาย 9ก็คือ 9 นะคะ ส่วนของอันแรกอะค่ะ ของพินนี่ดีดีช็อปเนี่ย จะขาย 2T WHITE ด้วย ขายมอสด้วย คือขายทุกสิ่งที่จิ๋วใช้แล้วมันโอเค คืออันไหนที่จิ๋วใช้แล้วโอเคจิ๋วก็จะแบบแนะนำให้เพื่อนขายอะไรอย่างนี้ เพราะจริงๆแล้วเงินเดือนการทำงานของนางไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เราก็แบบเธอทำอาชีพเสริมไหมอะไรอย่างนี้ <laughs> นะคะ ซึ่งวันนี้อีกกิจกรรมหนึ่งที่รีบมาบอกกันเลย นี่ก็คือเป็นกิจกรรมที่แบบ ใกล้จะหมดเขตแล้วแหละ หมดเขต 15 สิงหาคมนี้นั่นก็คือการส่งฉลากส่งกล่องนะที่รักจำให้หน่อยสิที่รักจำให้หน่อย ส่งกล่องนะคะของ 2T ไว้เนี่ย ออกไปอันนี้จิวใช้หมดแล้วอันนี้จะแกะใหม่ให้ดูเลยนะคะ ก็เป็นครีมเดิมที่จิวใช้เลย ซึ่งจิวก็ชอบแล้วจิวก็รู้สึกว่า เฮ้ยมันเข้ากับผิวเราที่สุดแล้วหันหน้ามาทางเขาสิ <laughs> นะคะ ซึ่งทุกคนก็แกะกล่องออกมาอย่างนี้นะคะ ทุกคนก็แกะกล่องออกมาอย่างนี้ แล้วก็ฉีกออกมา ฉีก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  แต่ย้ำนะคะ ต้องเป็นกล่องของแท้นะคะ ใครซื้อของปลอมแล้วรู้ว่าเป็นของปลอมอย่าใช้นะคะ เดี๋ยวหน้าแหก เพราะฉะนั้นใครอยากซื้อแล้วซื้อร้านที่ไว้ใจก็ซื้อร้านเพื่อนจิ๋วก็ได้ ปามี่ดีๆ ปามี่ดีๆช็อปนางขายของจริงเท่านั้นนะจ๊ะ ก็แกะออกมาเป็นฉลากอย่างนี้นะคะ จริงๆก็เอาแค่3หน้านี้ก็พอ 1 2 3 นะคะ ก็ส่งมาที่ บริษัท WHITE SERIES จำกัดนะคะ ตู้ปน2ปนฝ คลองกลุ่มกทม 10244 หมดเขตส่ง 15 สิงหาคมนี้ประกาศรายชื่อ 24 ประกาศรายชื่อ 20 สิงหาคมนะคะ ซึ่งใครที่ได้รับรางวัลนะคะ ก็จะ ได้รางวัลคือ 50 คนเท่านั้น นั่นก็คือจะได้เอารูปภาพของตัวเองเนี่ย ไปทำเป็นการ์ตูน ก็จะมีเหมือนนักกราฟิกนะคะ เขาก็จะวาดรูปการ์ตูนตัวของเราเนี่ย ซึ่งมันน่ารักมากๆ ก็อยากจะบอกว่ามันเป็น limited สำหรับของเราเลยนะ ก็ 50 คน ใครที่ใช้อยู่แล้วอย่างเงี้ยจิ๋วก็แนะนำให้ส่งนะคะ มาร่วมสนุกกันก็จะได้มีรูปภาพการ์ตูนเป็นของตัวเอง เนาะ ก็จริงๆแล้ว
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเมื่อย เปลี่ยนข้าง
<laughs> เมื่อยด้วย นะคะ ก็ติดตามรายละเอียดได้ที่IG ของ 2T ไว้นะคะ ถ้ายังไงก็ฝากไว้แค่นี้ด้วยกัน 2 เรื่องนะคะ ก็นั่นแหละ ใครที่อยากได้แบตเตอรี่แบงก์ก็ไปตามหาเอานะจ๊ะ หรือว่าใครอยากได้ 2T ไว้ก็ตามหาเอานะจ๊ะ ส่วนของจิ๋วถ้าถามว่าใช้เป็นกระปุกที่เท่าไหร่ อยากจะบอกว่านี่เป็นกระปุกที่4แล้วค่ะ4ถึง5นะคะจำไม่ได้เพราะว่าใช้เสร็จ กระปุกก็ทิ้งไป โอเคสำหรับวันนี้ เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ